เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดห้วยเขนตำบลห้วยเขนอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าแปด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองห้าห้าเก้า กลางคืนมีมหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงานเปิดงานวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้าจุดศูนย์เก้า น.ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สี่ มกราคม สองห้าห้าเก้า เวลา สิบสี่จุดหนึ่งเก้า น.อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับรับจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด จ้า